เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาอยู่ในเกม The Forge นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งภายในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนในการ AFK ฟาร์มแร่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งในการ AFK นะครับผมก็จะบอกด้วยว่าวิธีเตรียมตัวมีอะไรบ้างของที่ต้องเตรียมแล้วก็จุดที่ผมจะ AFK นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ก่อนไปดูคลิปเนี่ยก็ฝากการกดไลค์แล้วก็กด sub ให้คนละหนึ่งทีแล้วกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับผม DDEEDSHOP ไอเทมไก่ตันแบบต่างๆ มากมาย กด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้อง DDEEDSHOP ใต้คลิปนี้ได้เลย CRYSTALSHOP กดผลเติมพาร์ทเติมไอเทม รับฟาร์มต่างๆ รหัสครบจบในที่เดียว เติมไวแอดมินตอบไว สนใจเนี่ยกดใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชม อันดับแรกเนี่ยผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าต้องมี สาม สิ่งนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกนะครับคุณผู้ชมคุณต้องมีที่ขุดก่อนนั่นเองนะครับอ่ะก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งที่ขุดเนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นที่ขุดที่ขุดเร็วๆแล้วกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าในการ AFK ในเกมเกมนี้นะครับเราเนี่ยต้องมาแย่งกับคนอื่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เรียกง่ายๆคือมันไม่มีเซิร์ฟ V เนาะก็เลยต้องมาแบบว่าแย่งกับคนอื่นเอานั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ถ้ามีเซิร์ฟ V เนี่ยมันจะดีกว่านี้มากแต่ว่าด้วยความที่เกมยังไม่มีนั่นเองนะฮะทำไมถึงต้องเป็นที่ขุดเร็วๆเพราะว่าเราก็ต้องแย่งกับคนอื่นใช่ไหมครับคุณผู้ชมแล้วก็ไอ้จุดที่เราจะ AFK เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่เราอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าเราสุ่มไปเจอเซิร์ฟดีๆเนี่ยอาจจะมีแค่แบบไม่กี่คนอะไรประมาณนี้แล้วจุดที่เราขุดเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบคนอยู่น้อยหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนั่นเองนะฮะก็อันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะครับผมแต่ว่าแต่ถ้าไหนเนี่ยเจอเซิร์ฟคนที่ขุดเยอะนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนรีเซิร์ฟนั่นเองนะครับเพราะว่าในการแย่งกับคนอื่นบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่ามันอาจจะลากมอนมาตีเราให้เราแบบกลับมาเกิดใหม่ก็ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออก็อันนี้ขอเตือนไว้นั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็อันดับที่สองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมีโปรแกรม Auto Click นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งโปรแกรมก็จะมีหน้าตาเป็น Tiny Task อย่างนี้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะก็อันนี้เนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าเป็น Tiny Task แล้วกันแล้วก็ถ้าอยากให้มันแบบว่าอยู่หน้าจออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถ setting ตามผมได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะผมก็จะ setting เป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็อันนี้ player เอ่ออันนี้ play speed เป็นคูณหนึ่งก็คือเล่นปกติแบบว่าความเร็วแบบหนึ่งเท่านั่นเองนะฮะแล้วก็เป็น continue playback นะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็มี always on top always on top คืออะไรนั่นเองนะฮะมันจะเด้งมาแบบอยู่หน้าจออย่างนี้นั่นเองนะครับต่อให้เราคลิกที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะไม่กลับไปนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมเออก็อันนี้เนี่ยผมก็เพื่อความสะดวกสบายแล้วกันนั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับผม show caption แล้วก็ use default toolbar ก็ setting ตามผมทั้งหมดนี้ได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองนะฮะโอเค แล้วก็เมื่อเรามีโปรแกรม Auto Click แล้วเนี่ย อย่างต่อมานะครับคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยก็ต้องมี game pass ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่ง game pass นะครับก็จะเป็นเจ้า sell item นั่นเองนะฮะอ่ะซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมีเจ้า game pass sell item นั่นเองนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเวลาเราขุดแร่ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมเราไม่สามารถตั้ง auto sell ได้ว่าเราจะขายแร่นู้นแร่นี้นั่นเองนะฮะเราก็ต้องมากด sell item อย่างนี้เพื่อทำการขายนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งหมายความว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยกระเป๋าเราจะเต็มได้ง่ายนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็อีกอย่างสุดท้ายที่ผมจะแนะนำแล้วก็เป็น option เสริมแล้วกันว่าใครจะมีหรือไม่มีก็ได้นั่นเองนะฮะก็คือตรง game pass ของ Double Storage นั่นเองนะฮะหรือว่า Double กระเป๋านั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าถามว่ามีหรือไม่มีก็ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็แล้วแต่นั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้ามีนะครับปริมาณในการขุดแร่ของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะไม่แบบว่ากระเป๋าเต็มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มีประมาณนี้เลยสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูจุดกันบ้างดีกว่านั่นเองนะฮะโดยจุดที่ผมจะแนะนำจะมีอยู่ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนั่นเองนะครับก็จะเป็นสำหรับแบบว่ามือใหม่เลยนั่นเองนะครับแบบว่าที่ขุดดีๆยังไม่มีก็อาจจะใช้ที่ขุดแบบพวกนี้ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็อันดับสองเนี่ยจะเป็น จุดที่ประจำที่ผมใช้นั่นเองนะฮะแล้วก็จุดที่สามเนี่ยเป็นจุดที่เอาไว้หาแร่พวก rainbow อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะก็มาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูจุดเลยนั่นเองนะฮะก็เมื่อกี้เนี่ยคลิปตัดนิดนึงนั่นเองนะฮะไม่ต้องตกใจที่ทำไมท้องฟ้ามันเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้นั่นเองนะฮะโอเคก็ขึ้นปืนใหญ่มานะครับคุณผู้ชมแล้วก็ให้เราเนี่ยวิ่งเข้ามาในถ้ำของ Loon Cave นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็วิ่งมาทางด้านขวามือเลยนั่นเองนะครับผมอ่าวิ่งตรงไปเลยนั่นเองนะฮะตรงไปเลยนะครับผมก็จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่แนะนำมือใหม่ก่อนละกันนั่นเองนะฮะเพราะว่าเป็นจุดที่ยังไม่ต้องใช้ที่ขุดโหดๆมากก็ได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะรู้สึกว่าจุดนี้เนี่ยจะมีคนขุดอยู่ไหมนะก็เดินตรงมาเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็เดินเข้ามาข้างในนี้นั่นเองนะฮะอ่ะไม่มีคนขุดนะครับคุณผู้ชมก็ จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่แนะนำมือใหม่เพราะว่าอะไรนั่นเองนะครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้ของหินบะเซาคอนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ได้หินทั้งสองก้อนพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นจุดที่หินเกิดแน่ๆเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เนาะก็สมมุติว่าเราเนี่ยจะทำการขุดแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะทำการคลิกและอ่ะก็จะทำการ run macro แล้วนั่นเองนะฮะก็ให้เราเนี่ยทำการกดอัดได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็อันดับแรกนะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะกดอัดเนี่ยก็ให้เรานะครับผมกดมาที่กระเป๋านั่นเองนะฮะแล้วก็เลือกเป็นตรง stash เข้าไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรนั่นเองนะครับเพราะว่าไอ้หน้านี้เนี่ยมันจะมีคำว่า sell item นั่นเองนะฮะถ้าเราเลือกไปหน้าอื่นเนี่ยมันจะไม่มีนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็คลิกไว้ที่หน้านี้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ทำการ mark แร่ที่เราจะไม่ต้องการขายนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นผมก็จะ mark แร่นี้ไว้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมอ่ะก็ไม่ทำการขายนั่นเองนะฮะก็เวลาเรากด sell item เนี่ยสมมติเรากด sell ไปใช่ไหมมันก็จะไม่ทำการขายแร่ที่เราติดดาวไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เนี่ยจะแนะนำไว้นั่นเองนะฮะอ่ะก็กดทำการ sell ไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กด accept นั่นเองนะฮะปึ๊บอ่ะก็อันนี้เนี่ยเป็นการ setting คร่าวๆแล้วกันว่าก่อนที่จะทำการตั้ง auto click เนี่ยทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็ในเมื่อเราตั้งหน้า stash ไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดไปได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการถือ pickaxe มานะครับคุณผู้ชมอ่ะผมก็แนะนำว่าให้ยืนฝั่งนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันมีมอนแบบว่ามีโอกาสเกิดมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมหรือว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยก็สามารถลากมอนไปไกลๆก่อนได้นะแบบว่าลากมาไว้สักตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าเราไปฆ่ามอนนะครับคุณผู้ชมมอนเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดเรื่อยๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะโอเคถ้าเราลากไว้ตรงนู้นมันก็จะแบบอยู่แต่ตรงนู้นแล้วโอเคก็เดี๋ยวเราทำการขุดเลยแล้วกันนั่นเองนะฮะก็ถือ pickaxe อะไรให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการกดอัดได้เลยนั่นเองนะฮะปึ๊บ อ่ะแล้วก็กดคลิกค้างนะครับคุณผู้ชมปึ๊บเห็นปะ อันนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้กดคลิกค้างไว้ประมาณ ห้าสิบ วินาทีนั่นเองนะฮะเพราะว่าอะไรนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าไอ้ macro ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ทั้งทุกหินเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นเลือดหินอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หรือ สี่พัน อะไรประมาณนี้มันอาจจะแบบตั้งเผื่อๆไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าหินที่เราจะขุดเนี่ยมันจะไม่ถึงก็ตามนั่นเองนะฮะก็แนะนำว่าให้ตั้งเผื่อๆไว้นั่นเองนะฮะก็คีย์ไว้เลยประมาณ ห้าสิบ วินั่นเองนะครับแล้วเราค่อยไปตั้งขายนั่นเองนะฮะอ่ะสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้าสิบโอเคห้าสิบแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ปล่อยมือนะครับคุณผู้ชมปึ๊บแล้วก็กดตัว T นั่นเองนะฮะ แล้วก็ทำการคลิกที่ Sell Item นะครับผมปึ๊บ แล้วก็คลิกคำว่า Select All ครับอ่ะแล้วก็กด Accept ไปนะครับ กด yes ปึ๊บ แล้วก็กดกากบาทนั่นเองนะฮะแล้วก็ปิด macro นะครับผม อ่ะแค่นี้นะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วนั่นเองนะสำหรับ macro เราแล้วก็ทำการเซฟได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ทุกคนจะเห็นปุ่มเซฟตรงนี้ใช่ไหมฮะกดเซฟปุ๊บนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อ่ะ AFK Farm Macro อ่ะตั้งชื่อไปนั่นเองนะฮะ macro เขียนอย่างนี้โอเคแล้วก็กดเซฟนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็เวลาเราจะเรียกใช้เนี่ยก็กดแค่ Open มาแล้วก็กดเลือกที่ AFK Farm Macro ตามที่ตั้งเราตั้งชื่อไว้ได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ปิดไปเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสมมติว่าเราปิดโปรแกรมไปแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องการจะเปิดใช้ใหม่เนี่ยก็แค่มากด Open ตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็เลือกไปได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคสมมุติว่าเราเลือกอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วกันแล้วก็ทำการกด play ได้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้นี่นะครับผมมันก็จะขุดให้เรานั่นเองนะฮะอ่ะประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะอุ้ยได้แร่ดวงตาด้วยคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าโชคดีนะก็สาเหตุที่แนะนำเป็นจุดนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีโอกาสได้แร่ดวงตาด้วยเลยแหละคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็อันนี้ก็จะขุดไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จนกว่ามันจะตั้งขายนั่นเองนะครับก็จะเป็นการ run ครบหนึ่งรอบของ macro ของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันเพราะว่าถือว่าสาธิตให้ดูแล้วนั่นเองนะฮะปิดก่อนปิดก่อนโอเคเมื่อกี้ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ลืมตั้ง continue playback นะเอออย่าลืมตั้งตรงนี้นะคุณผู้ชมไม่งั้นมันจะเล่นแค่รอบเดียวนะเออโอเคก็จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดแรกแล้วกันสำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับก็มีโอกาสได้แร่ดวงตาด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะอ่ะส่วนจุดที่สองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นจุดที่โคตรยอดนิยมเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือตรงทางเข้าถ้ำตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นทางเข้าถ้ำลาวานั่นเองนะฮะซึ่งจุดที่เราจะขุดก็จะเป็นจุดนี้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรนั่นเองนะฮะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันมีโอกาสได้แร่ของ Basalt Vein นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอุ้ยมีใครลากมอนมาวะเคลียร์ก่อนด้วยความที่ทางด้านของ Basalt Vein เนี่ยมันมีโอกาสได้แร่ดีๆแบบว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Light Ice นะครับคุณผู้ชมไอครอนั่นเองนะฮะแล้วก็แมททิวนะครับแล้วก็ยูเรเนียมนะฮะยูเวไลท์นะครับคุณผู้ชมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะฮะส่วนแร่ระดับ rare เนี่ยที่เราได้มานะครับก็เวลาตั้งขายเนี่ยก็จะเป็นการฟาร์มเงินให้เราด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยคือข้อดีเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าในการขุดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมข้อเสียนะครับคุณผู้ชมเหมือนมันจะเจออย่างนี้แหละนี่มันจะเจอคนลากมอนมาใส่เราเว้ยเนี่ยเห็นปะนี่สมมติว่าเรายืนตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็จะเจอคนที่แบบลากมอนแบบจากตรงนี้นะมาใส่เรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อเสียแล้วกันในการยืนนั่นเองนะฮะไหนเรานะครับจะทำการหาจุด AFK ด้วยเดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าต้องมาลุ้นด้วยว่าเออจะมีคนลากมอนมาใส่เราไหมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกจุดนึงเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ขุดข้างบนแล้วกันนั่นเองนะฮะซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยถ้าถามว่าขุดได้ไหมนั่นเองนะครับก็ขุดได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าแบบว่ามันมีมอนแบบว่าเกิดแถวๆเนี้ยมันก็สามารถลากมาใส่ได้ไงคุณผู้ชมแต่ว่าข้อดีของการขุดข้างบนนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีแบบว่ามอนแบบว่าไม่ได้เก่งมากนั่นเองนะฮะถ้าใครมีชุดเกราะดีๆแบบเกราะสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเกราะเป็นเลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมก็เวลามีใครลากมอนมาใส่เนี่ยมอนมันก็จะไม่สามารถฆ่าเราได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ผมก็แนะนำว่าให้ยืนบริเวณข้างบนไว้นั่นเองนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีโอกาสแบบว่าคนที่จะลากแบบว่ามอนแบบว่าระดับ Reaper อะไรประมาณนี้มาจัดการเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลยแบบว่าแนะนำให้ยืนสักประมาณฝั่งนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะถ้ายืนฝั่งนี้ก็แบบมีโอกาสขุดถึงเหมือนกันนะเอออันนี้คืออันนี้คือขุดถึงนั่นเองนะฮะแต่ว่ามันมีคนขุดอยู่นะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะโอเคก็จะแนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับจุดนี้ก็แนะนำว่าให้ระวังคนที่แบบจะมาแกล้งเราดีกว่านั่นเองนะครับเออก็ยืนประมาณตรงนี้แล้วก็แนะนำว่าให้มีชุดเกราะดีๆด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมอนมันก็จะจัดการเราได้ง่ายนั่นเองนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้เลยสำหรับจุดที่สองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับจุดที่สามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งจุดที่สามเนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีใครมา AFK นั่นเองนะฮะเพราะว่ามันจะเอาไว้แค่ หาแร่พวกระดับ rainbow นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าที่ผมจะมาแนะนำบอกไว้ก็เพราะว่าเผื่อใครอยากจะหาแร่ rainbow แล้วกันอ่ะประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าไอ้จุดที่ผมไปยืนเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าโอกาสได้ของดีๆอ่ะมันน้อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดหินแค่ก้อนเดียวนั่นเองนะฮะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าทางนี้ได้เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้ทำ quest goblin ก่อนนั่นเองนะฮะไม่งั้นประตูจะไม่เปิดนะครับคุณผู้ชมซึ่ง quest goblin เนี่ยผมก็มีสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะประมาณนี้เนาะโอเคก็ในนี้ก็จะมี slime นะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องสนใจนั่นเองนะฮะเดินตรงมาได้เลยนะครับผมประมาณนี้ซึ่งจุดที่ผมจะขุดนะครับผมให้เราเนี่ยเดินเข้ามาข้างในได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าเราเจอ slime อย่างนี้นะใช่ไหมฮะก็ให้แนะนำเนี่ยลาก slime ลงน้ำก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่ะลากลงน้ำเลย ปึ๊บอ่ะแล้วก็ทำการไปขุดนั่นเองนะฮะอ่ะเฮ้ยมันตามได้ด้วยเหรอลากลากมาไว้ไกลๆก่อนแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะลากมานะครับคุณผู้ชมอ่ะลากมาสักตรงนี้แล้วกันแล้วก็วิ่งออกมาเลยนะครับผมโอเคไม่น่าตามมาแล้วอ่ะก็จุดที่ผมจะยืนก็จะเป็นจุดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็จุดนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้แร่ของ basalt core basalt rock แล้วก็เป็นแร่คริสตัลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งในการขุดนะครับคุณผู้ชมก็แนะนำนะครับว่าเฉพาะคนที่แบบว่าจะหาแค่แร่ rainbow เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมันไม่ตามไม่เลิกเลยไหมอ่ะจัดการไปนะครับคุณผู้ชมถ้าใครจะหาแร่อื่นเนี่ยผมก็ไม่แนะนำว่าให้มาขุดตรงนี้นั่นเองนะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันจะได้แค่แร่พวก rainbow แล้วก็ได้เป็นพวก blue crystal หรือว่าพวก green พวก crimson อะไรประมาณนี้มันจะไม่มีโอกาสได้พวกอันนี้นะคุณผู้ชมเออยกเว้น iron ore นั่นเองนะฮะก็แนะนำนะตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่หาแร่ rainbow เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมอ่ะสมมติว่าผมได้จุดยืนแล้วนะฮะก็ทำการ run macro AFK ไปได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมรอหินเกิดกันแป๊บหนึ่งไม่ค่อยแนะนำนะตรงนี้เพราะว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือมันได้แค่หินก้อนเดียวด้วยนะคุณผู้ชมก็เลยแบบว่าเป็นแค่จุดที่เอาไว้หาแร่ rainbow แล้วกันไม่แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมาขุดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคหินเกิดแล้วโอ้โหหิน basalt rock ด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ต้อง macro ก็ได้มั้งเนี่ยเห็นปะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจุดนี้แค่แบบเอาไว้หาแค่แร่ rainbow เท่านั้นนะฮะก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วกันแต่ว่าก็มาบอกจุดไว้เผื่อใครจะหาแร่ rainbow นะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยสำหรับ สาม จุดที่ใช้ AFK ของผมนั่นเองนะฮะก็จะมีโอกาสได้ทางแร่ดีๆแล้วก็มีโอกาสได้เงินด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ฝากกันกดติดตามด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็กดไลค์กันให้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับ